สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเดิมครับกับผมสมศักดิ์ครับ เป็นผู้นำเสนอความจริงแห่งชีวิตนะครับ ในวันนี้นะครับผม และก็การบันทึกในตอนนี้ผมก็จะนำเรื่องราวแห่งชีวิตมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อที่จะให้ผู้ที่พบเจอผมได้ยินได้ฟังเนี่ย เอาไปพิจารณานะครับ พิจารณาให้ เกิดความแจ่มแจ้งเข้าใจที่ตัวเอง เพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะครับ เรื่องที่จะ นำเสนอหรือเล่าสู่กันฟังในวันนี้ นะครับ เป็นเรื่องของ การกระทำ และก็ผลแห่งการกระทำ เรื่องแห่ง การกระทำในวันนี้เป็นเรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวของ การใช้วาจาหรือการใช้คำสั่ง ที่ ออกไปจาก ชีวิตของเรา การใช้วาจาที่พูดออกไปหรือที่สั่งการออกไป จากชีวิตของเราซึ่ง มันจะมีผลแบบ ที่เรามองไม่เห็น ผลแห่งที่เราพูดจาออกไปและสั่งการออกไปส่วนใหญ่จะเป็นในการสั่งการเนี่ย เป็นการบัญชาการการสั่งการ ออกไปจะอยู่ในรูปแบบของ องค์กรบริษัท ห้างร้าน หรือว่าหน่วยงานหรือว่า รัฐบาล แล้วก็เป็นเรื่องราวของตัวบุคคลนั้นนะครับ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างเพื่อให้เห็น ภาพหรือความเข้าใจง่ายๆ หากบุคคลใดนะครับหรือหากท่านใดนะครับ ที่ เป็นองค์กร แล้วก็มี พนักงานหลายๆคน แล้ว งานนั้นนะครับผมยกตัวอย่างเพียงสายทางเดียวกันนะครับงานนั้นเนี่ย มีการเรียกเลี้ยงสัตว์ ผมยกตัวอย่างเอาเลี้ยงสัตว์ก่อนนะครับ มีการเลี้ยงสัตว์มีการฆ่ามีการเลี้ยง มีการ จำหน่ายแล้วก็มีการแปรรูปแปรรูปก็หมายถึงมีการฆ่า กันนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้เป็นคนมาห้ามใครว่าใครจะเลี้ยงใครจะฆ่าใครจะบริหารอะไรอันนั้น ทุกอย่างทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเหมือนกันหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตัวท่านเองเนี่ยจะบริหารชีวิตยังไง เพราะว่าการบริหารชีวิตตัวเองเนี่ยถ้าบริหารชีวิตที่เกินขอบเขตเมื่อไหร่นะครับเกินขอบเขตครับเพราะว่าเกินขอบเขตเนี่ย มันจะมีผลแห่งสิ่งที่เราทำ ทันทีเลย ไม่ช้าก็เร็วเขาจึงเรียกว่าผลแห่งบุญหรือผลแห่งบาป ทีนี้ถ้าเป็นแง่บุญก็จะได้บุญถ้าเป็นแง่บาปก็จะได้บาป แต่ว่าสิ่งที่ผมเล่าในครั้งนี้ มันเป็นการใช้วาจาหรือการสั่งการจากเจ้าของ ผมยกตัวอย่างอีกว่าถ้าเจ้าของครับ เป็นคนสั่งให้ รองผู้จัดการหรือผู้จัดการเนี่ย ไปเปิด ขยาย เปิด ฟาร์มเลี้ยง หมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ย ฟาร์มขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ตามนะครับแล้วแต่ขนาดนะฮะ เลี้ยงไปเลี้ยงทีเนี้ย การเลี้ยงสัตว์เนี่ย มันเกิด จากคนที่สั่งการ ไอ้คำสั่งการของคนเนี่ยจะต้องรับผิดชอบในผลแห่งที่ตัวเองไปทำบาป ร่วมกับพนักงานด้วย มันไม่ได้แล้วก็บางคนก็จะมองว่า ตัวฉันเอ้าฉันไม่ได้เป็นคนเลี้ยงไม่ได้เป็นคนฆ่าฉันก็นั่งพูดอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่ได้ไปรับกรรมบาปผมบอกไม่ใช่นะครับท่านอย่าไปเห็นผิดอย่างนั้นนะครับ การสั่งการนี่ผมบอกเป็นบาปที่น่ากลัวนะครับ การบัญชาการออกไปแล้วมีผลอันกว้างใหญ่ไพศาลนะ ไม่เฉพาะสายของการเลี้ยงสัตว์นะสายอื่นก็มีครับขายขนส่งของ การทำ ในทุกๆอาชีพนะครับ ที่มีตั้งแต่ 2-3 คนขึ้นไปโดยที่ไม่ได้ตัวเองทำด้วยตัวเองเนี้ยตัวเองสั่งมีลูกน้อง1ชั้นลูกน้อง2ชั้น3ชั้นกี่ชั้นก็แล้วแต่ครับ ต้นตอนั้นนะคืออยู่ที่ของตัวผู้สั่งการหรือผู้บัญชาการ เพราะท่านเป็นผู้บริหารชีวิตของตัวท่านเอง ทีนี้ ผมเล่าไปอีกนะว่า เมื่อกี้ว่าสั่งให้ ไปสร้าง ล้าวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กันเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรก็ตามนะครับ ที่เลี้ยงสัตว์กันผมยกตัวอย่างเอาของสัตว์ก่อนนะยังไม่เอาของพืชนะ จะได้ง่ายๆทีนี้พอเลี้ยงเสร็จแล้วก็ ยกตัวอย่างมีคนนำเสนออีกนำเสนออย่างผมยกตัวอย่างผมเป็นเจ้าของบริษัทอย่างเงี้ย มีลูกน้องมานำเสนอว่า เฒ่าแก่ น่าจะเปิด โรงเชือดหรือ เล้าเชือดไก่หรือคอกเชือดไก่ของเราเพื่อจะขายไก่ที่เรามีอยู่ในเล้าเราอยู่เนี่ย หมูในเล้าเราอยู่เนี่ยหรืองัวในเล้าที่เราอยู่ เพื่อที่จะได้ขายได้อีกได้กำไรเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย ทีนี้พอเปิดปุ๊บ เจ้าของผมเป็นเจ้าของผมก็สั่งผมอนุมัติโอเค ลุยต่อทำขยาย เล้าเชือด โรงเชือดอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ ตอนเชือดเนี่ยครับผมยกตัวอย่างตอนเชือดเนี่ย คนฆ่าที่เขาพูดอยู่ในศีลอะไรศีลห้าอะไรฮะหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์อะไรเนี่ยทีนี้คนก็จะเกิดการฆ่า ไอ้ตรงเกิดการฆ่าเนี่ย คนฆ่าเนี่ย ผมว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่ การฆ่าของคนที่ฆ่าเพราะว่า คนที่ไปฆ่าสัตว์ในนั้นเป็นองค์กรนั้นมันถูกบัญชาการด้วยตัวของเจ้าขององค์กรนั้นอย่างผมเป็นองค์กรเนี่ยผมก็ต้องรับผิดชอบในการฆ่าในครั้งนั้น แล้วก็คนฆ่าด้วยครับคนที่ฆ่าที่เข้าไปทำงานก็ต้องรับผิดชอบ อีกส่วนหนึ่งด้วยครับ นี่ครับผมถึงบอกว่า ผลแห่งกรรม ใช้ว่ากรรมบาปผลแห่งการกระทำ ที่เกินขอบเขต ในทางไม่ดีในอานุภาพไม่ดีเนี่ย จะยังนำบาปวนกลับมาอุ้มเจ้าของ แล้วก็จะต้องมารับผลแห่งกรรมโดยที่ว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเชือดไม่ได้เป็นคนเลี้ยงไม่ได้เป็นคนฆ่าไม่ได้เป็นคนขายอะไรเลยเพียงแค่นั่งดูอย่างเดียว นั่งสั่งการอย่างเดียวนั่งดูตัวเลขนั่งดูตัวเลขแล้วก็สั่งการ ผมนำเรื่องนี้มาเล่านะครับผมบอกก่อนนะครับผมไม่ได้ห้ามใครเลี้ยงห้ามใครฆ่าห้ามใครเชือด ผมบอกนะครับทุกคนมีสิทธิที่จะทำอะไรก็ตามนะทำอะไรก็ตามใจเจ้าของคนนั้นๆแล้วแต่ว่าใครจะเข้าใจเรื่องราวชีวิตเห็น บุญเห็นบาปเห็นเรื่องราวว่าตัวเองจะบริหารชีวิตยังไง เห็น ความสมดุลเห็นความเสมอ เห็นความเกินขอบเขตเห็นความหย่อนยานได้ แล้วเป็นสิ่งที่น่ากลัวครับผมบอกเลยเป็นสิ่งที่น่ากลัวและลึกลับ การทำบาปที่ใช้การบัญชาการหรือการสั่งการ เห็นไหมครับถ้าใครฟังเข้าใจตอนนี้ใครเจอผมนะครับลองไปตรวจดูลองไปพิจารณาดูว่า มีอะไรที่ ผลแห่งที่ตัวเองทำผมบอกได้เลยว่า ดูเหมือนเป็นของน้อยนิดครับเพียงคำพูดแต่ว่าผลที่จะมารับผมบอกเลยว่ามหาศาล กองใหญ่ขนาดไหนไม่รู้กรรมที่เจ้าของที่ยังมองไม่เห็นเนี่ย นี่นะครับ หวังว่า จะเป็นประโยชน์ แก่ผู้ที่ได้มาพบเจอกัน ในการนำเรื่องราวแห่ง ชีวิตมาจำแนกแจกแจงให้ฟัง ผมก็จะจบ ไว้ในตรงนี้ถ้าพูดกว้างออกไปเดี๋ยวผู้ฟังจะเข้าใจยาก ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมสวัสดีครับ